สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ช่องวงในนะครับ ผมจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เพราะว่าผลการแข่งขันฤดูกาลนี้ของพวกเขาเนี่ยโอ้โหขึ้นขึ้นลงลงอย่างแท้จริงนะครับ เหมือนจะมีช่วง แย่แล้วก็กลับมาได้ แล้วก็กลับไปสะดุดอีกนะครับ อย่างเกมที่พวกเขาชนะ 3 แมตช์รวดนะครับ กับเลสเตอร์ เวสต์แฮม รวมถึง FA คัพถล่มซาลฟอร์ดไป 8-0 นะครับ แต่สุดท้ายในพรีเมียร์ลีกก็มา เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 2-2 นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปถล่มอิปสวิช 6-0 แต่ก็ไปแพ้ ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้ UCL ตอนนี้เนี่ยต้องไปลุ้นกันเกมสุดท้ายที่จะเจอคลับบรูซนะครับ ทีนี้แมตช์ล่าสุดที่เป็นเกมใหญ่ ก็ เล่นได้ดีชนะทางฝั่งของเชลซีได้ 3-1 นะครับ แต่ว่า ทุกคนครับทั้งสื่อมวลชนรวมถึงแฟนบอลหลาย ๆ ทีมนะครับลุมด่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับว่าทำไมไปเลือกส่งคูซานอฟซึ่งเป็นกองหลังที่ซื้อมาใหม่ วัย 20 ปีจากอุซเบกิสถานลงตัวจริงทันทีในบิ๊กแมตช์แบบนี้นะครับ มันเหมือนกับการภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า throw him under the bus ก็เหมือนกับโยนผลักไปให้เด็กมาโดนรถชนน่ะ ล่าสุดนะฮะเป๊ปออกมาพูดเปิดเผยเลยนะหลังๆเนี่ยผมจับคำสัมภาษณ์ของเขาได้เลยนะครับว่าเขาเริ่มจะแบกรับไว้คนเดียวไม่ไหวแล้วนะครับ เหมือนกับที่เขาออกมาโท่งเลย ผมเปลี่ยนการ pressing เพราะคุณภาพ ของกัปตันผมลดลง โอ้โห มีปัญหากับคายวอลเกอร์จนตอนนี้ไปอยู่ เอซีมิลานแล้วนะครับพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับที่ทำไมเขาต้อง
Start for Abdukodir Khusanov, but he's 20. He's got a lot to learn.
ส่ง เซนเตอร์ วัย 20 ปีลงสนามเขาบอกปัญหาที่จอห์นสโตนครับ
How much, when he looks back, will that today help him? Absolutely. No, it's better than the wait.
ผมเนี่ยคุยกับหมอ
It's much easier for him,
แล้วก็คุยกับสโตนเอาไว้แล้วว่าเรียก
the debut, don't train with the team once,
ความฟิตให้ทันเพราะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นเกมสำคัญมาก ทั้งกับสิงห์บลูและก็คลับบรูซในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ต้องชนะ
play against.
สุดท้ายเขาเรียกความฟิตไม่ทันแล้วจะให้ผมทำยังไง ผมไม่อยากจะให้เด็กมันลงในเกมใหญ่ทั้งที่เป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวคูซานอฟออกพักครึ่งนะมาเปลี่ยนตอนนาที 54 และให้เหตุผลด้วยว่าไม่ได้เปลี่ยนเพราะเขาเล่นไม่ดีนะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามในช่องวงในวันนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดของคลิปวงในวันนี้นะครับ ต้องยอมรับตามตรงว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือที่เป็นสุดยอด manager ตลอดกาลคุมบาร์เซโลนาคุมบาเยิร์นมิวนิก ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับเรือใบสีฟ้าด้วยเขาเป็นแชมป์ 4 ปีซ้อนนะครับสำหรับฟุตบอลลีกซึ่งมันเกิดขึ้นยากมากในปัจจุบันนะครับ แต่ว่ามาซีซั่นนี้ครับมันทั้งศึกในและศึกนอกสนามจริงๆนะครับที่ทำให้เขาต้องแก้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นคนอดทนหรือว่าเป็นอัจฉริยะจริงๆเนี่ย ผมว่าโดนไล่ออกหรือว่าต้องไปหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ เรื่องนอกสนามเรื่องคดี เรื่องครอบครัวใช่ไหม ไม่รู้ว่าการต่อสัญญาครั้งนี้เนี่ยมันมีข่าวลือว่ากระทบกับความสัมพันธ์กับภรรยาเขาหรือเปล่า แต่ว่าภาพล่าสุด มีออกมาว่าทั้ง อดีตภรรยาเขาแล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังคงใส่แหวนแต่งงานอยู่นะครับ แต่โอเคมันมีกระแสข่าวก็คือเลิกไปแล้ว ทั้งที่จริงๆทุกคนไปที่สนามเนี่ยเสียดายนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่แมนซิตี้ยิงประตูสำคัญได้เป๊ปจะชู มือไปที่บล็อกซึ่งบล็อกหลังเขาเนี่ยที่เขายืนในการคุมทีมทุกครั้งนั่นคือบล็อกของลูกเขาและเมียเขาที่มาเชียร์เขาทุกแมตช์ใน home game นะครับอันนั้นคือเรื่องนอกสนามส่วนเรื่องในสนามเนี่ย จัดการเยอะมากครับทั้งนักเตะกำลังจะหมดสัญญาแล้วก็ต้องมาลบราค่าฟันกับนักฟุตบอลทะเลาะกัน ตั้งแต่เอเดอร์ซอน ตอนนัดเจอเฟยนูร์ดอันนี้ ก็คือเขาออกมาตัดบอลลูกที่3แล้วโดนยิงเสมอ 3-3 อัดกันในห้องแต่งตัวสุดท้ายต้องเปลี่ยนโกเป็นออเตก้า เช่นเดียวกับคายวอลเกอร์นี่คือ เป๊ปแบกมานานมากกับฟอร์มการเล่นที่โอ้โหมันไม่ใช่เลยถ้าย้อนกลับไปนะครับช่วงหนึ่งผมทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ย ในช่องป๊อปวีระพลเนี่ยจะมีช่วง Big News นะครับผมเคยนำเสนอว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยต้องง้อคายวอลเกอร์หนักมากนะครับ เขาใช้เวลา7ชั่วโมงในการพาคายวอลเกอร์ไปกินอาหารญี่ปุ่นนะครับเพราะมี2นักฟุตบอลที่เขาบอกเขาไม่อยากเสียไปในซีซั่นที่แล้ว มากๆเลยคือเบร์นาร์โดซิลวาและคายวอลเกอร์2คนนี้เขาจะไม่ยอมเสียครับสุดท้ายเขาปั่นจักรยานไปง้อกินซูชิกับคายวอลเกอร์นะครับแต่พอมาซีซั่นนี้คายวอลเกอร์มีปัญหาตั้งแต่ยูโรครั้งที่ผ่านมาก็คือบ้าน2หลังของเขาใช่ไหมครับเขามีโลก2ใบทีนี้ผมว่าเป๊ปก็คือพยายามที่ประคองจนท้ายที่สุดไม่ไหว คนก็ถามตลอดบอลมันแพ้จนไม่รู้จะทำยังไงแล้วเป๊ปก็ยอมรับตรงๆว่าเขาเปลี่ยนวิธีการบีบ pressing เพราะคุณภาพของคายวอลเกอร์ไม่เหมือนเดิมสุดท้ายมีปัญหากันก็ทะเลาะ กัปตันทีมนะฮะออกไปเลยนะครับไปอยู่กับเอซีมิลานเลยนะครับเช่นเดียวกับปีก่อนที่เคยมีปัญหากับคานเซโลนั่นเองนะครับทีนี้ครับล่าสุดเนี่ยกับเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยเขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักแม้ว่าบอลจะชนะครับก็คือการที่เขาดูแล เซนเตอร์แบ็ก วัย 20 ปีจากอุซเบกิสถานนะฮะคนนี้คูซานอฟนะครับ ลงสนามทันทีเลยซึ่งเขาซื้อมา3ตัวนะฮะในช่วงตลาด ซัมเมอร์นะครับก็คือ นักเตะบราซิลวิกเขาอ่านสรุปไม่อ่านว่าเลสใช่ไหมอ่านว่าวิกตอร์ไฮส์เพราะตัว R ของบราซิลตัวฮอนคูโอมามามูสแล้วก็คูซานอฟซึ่งมามูสนะครับลงตัวจริงไม่มีใครสงสัย เขาประสบการณ์สูงมากในวัย 25 ปี ปีนี้เขาเป็นปีที่เก่งมากๆของมามูสกับแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบุนเดสลีกามา4สโมสรแล้วนะครับทั้งสตุตการ์ดซังเปาลีโวล์ฟบวกแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ต 25 กับอียิปต์นี่มันสบายมากทีมชาติอียิปต์ แต่ว่าคูซานอฟอุซเบกิสถานยังเจอไทยอยู่เลยครับทำไมอยู่ดีให้ลงสนามเลยเป๊ปพูดตรงๆนะครับเขา defend ฮะ defend คือ ออกมาปกป้องการตัดสินใจของเขาเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ผม ใครก็รู้ผมก็ไม่อยากจับเด็กมันลงทันทีเพราะเป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกอายุแค่นี้เองมันยากอยู่แล้วแต่ผมไร้ทางเลือก ผมมีเซนเตอร์ตัวเดียวคืออาคานจี้ นอกนั้นไม่ฟิตหมดเลยแล้วผมจะทำยังไงเอาความเป็นจริงคือผมได้คุยกับ physio หมอแล้วรวมถึงสโตนแล้วด้วยว่า ต้องพยายามเรียกความฟิตให้ทัน ในสัปดาห์นี้เรามีเกมที่สำคัญมากถ้าผ่านเปเชไม่ได้เนี่ย ถ้าไม่หมายถึงว่าไม่ได้ลงนัดเปเชเนี่ยยูต้องได้ลงในเกมเจอเชลซี เพราะมันคือการลุ้น top four โดยตรงและวันพุธหน้าคือเจอขับรูท2ใน3เนี้ย ต้องหายต้องฟิตสุดท้ายไม่ทันนะเจอเชลซี นะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาเดิมเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาเดิมของจอห์นก็จอห์นสโตนเช่นเดียวกับเนธานก็คือเนธานอาเก้ สองคนนี้บาดเจ็บแทบจะต่อทั้งซีซั่นนี้ เป๊ปบอกว่า จอห์นสโตนเนี่ยเป็นปัญหามานานมากแหละมีแค่ปี3แชมป์เท่านั้นที่เขาแทบจะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนและนอกนั้นเนี่ยคือเขาเล่น2แมตช์ใน1สัปดาห์ไม่ได้ ลืมไปได้เลยกับการเล่น3วันครั้ง นี่ไม่ได้เล่น90นาทีตั้งแต่ ตุลาคม นะครับ15จาก19เกมเนี่ยเขาไม่ฟิตเลย และลงสนามน้อยกว่าบาดเจ็บอยู่ข้างสนามครับลงไป14เจ็บ15เพราะว่าตอนนี้เขา30ปีแล้วนะครับเป๊ปบอกว่าคุณลองคิดดูว่าก่อนหน้านี้นะอาคารยี่เนี่ยโอเคโดนวิจารณ์แต่ว่าเขารับศึกหนักมากเขามีคนคู่กายคือโรเบนิอาสหรือจอห์นสโตนและมีโรดรี เป็นคนคอย ดักทางจังหวะให้ก่อนถึงกองหลังแต่ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับซึ่งทั้งอาเก้แล้วก็จอห์นสโตนไม่ฟิตเขาเลยต้องส่งทางฝั่งของคูซานอฟลงสนาม นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่เล่นไม่ได้นะครับก็เลยทำให้เสียประตูซึ่งบอกเลยครับว่าคูซานอฟเนี่ยเป็นค่ำคืนที่แบบหายนะจริงๆนะผมนั่งดูผมสงสารเด็กมาเลยอะ ยังดีนะไม่โดนไล่ออก พอมาถึงเนี่ยคือบอลมันพรีเมียร์ลีกอะ tempo หรือ tempo มันเร็วมากนะครับเหมือนกับราฟาเอลวารานที่บอกเล่นกับ เรอัลมาดริดมันต้องนานเนี่ยโอ้โหพอเจอพรีเมียร์ลีกนี่คือบอลมันวิ่งกันไวมากโถมเข้าใส่คูซานอฟโหม่งพลาดโดนตัดบอลไปมาดูเก้ยิง 1-0 ยังโชคดีนะไอ้ลูกที่ไปเสียบโคพาเมอร์เนี่ยถ้าเป็นตัวสุดท้ายนี่คือแดงเลย นะครับแล้วก็ โชคดีอย่างนึงคือเชลซีไม่ได้ประตูที่2วันนั้นนะถ้าโคพาเมอร์เขาไม่เกรงในการเจอทีมเก่านะไอ้จังหวะจ่ายล้นๆแบบนั้นให้นิโคลัสแจ็คสันไม่น่าจะมีกว่านี้นะครับก็เลยทำให้ทางฝั่งของซิตี้กลับมาได้ ซึ่ง เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่ได้เปลี่ยนคูซานอฟออกทันทีนะครับใน ช่วงพักครึ่งนะซึ่งก็ทำได้นะครับแม้กระทั่งกับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยอโมริมเปลี่ยนเซิร์กซีทันทีในนาทีที่33ไปแล้วนะครับซึ่งการที่ถอดพักครึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับเขาก็เลยให้ลงสนามต่อซึ่งคนก็งงแล้วเอ้าให้เล่นต่อนะครับแล้วก็มาถอดนาที54เอาจอห์นสโตนลงไปเป๊ปบอกว่าการถอดคูซานอฟออกนาที54เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะผลงานเลยนะครับ แต่ว่าเขากลัวเรื่องใบเหลืองครับคูซานอฟโดนใบเหลืองไปแล้วถ้าเหลือโดยใบจะเป็นใบแดงและอยากให้จอห์นสโตนมีแมตช์เพื่อให้พร้อมในเกมที่เจอกับฮับบูซึ่ง40นาทีจอห์นสโตนถือว่าทำได้ดีมากนะนั่นคือเหตุผลหลักๆเลยครับที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้โยนเด็กไปรับผิดชอบเพราะเจมี่เลนาร์ดบอกโหเด็กมันจะแทบจะร้องไห้อยู่แล้วโดนจับกล้องตลอดเวลาโตมันเล็กนิดเดียวนะครับสุดท้ายก็ สามารถยืนหยัดได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ประตู จากเออร์ลิงฮาแลนด์ รวมถึงลูกที่3ฟิลโฟเดน นะคนก็ชื่นชมเอเดอร์ซอนนะครับบอกเอเดอร์ซอนนี่ก็เป็นโกที่ไม่ได้ดุ ก็เข้าไปกระซิบข้างหูคูซานอฟบอกมีจังหวะก็เตะทิ้งเลย นะครับแล้วก็เป็นคน assist อีกต่างหากนะครับลูกที่เปิดให้ฮาแลนด์ชิปข้ามหัวโรเบิร์ตซานเชสนั่นแหละนะครับทีนี้ฮะคำถามต่อมาก็คือโอมามามุด ในค่าตัว59ล้านปอนด์เนี่ยมันก็เป็นการซื้อที่ค่อนข้างเสี่ยง เพราะอย่าลืมนะครับถ้าใครได้ดูบุนเดสลีกาผมทำบอลเยอรมันกับ PPTV เนี่ยไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นสโมสรที่ ส่งออกกองหน้าแพงและไม่สำเร็จ ทั้ง ลูก้าโยวิชนะครับลูก้าโยวิชเนี่ย ช่วงก่อนโควิดเขาเก่งมากนะครับโหยิงเป็นว่าเล่นเลยครับที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับจะมีตัวเปิดให้ตลอด สุดท้ายเรอัลมาดริดมาซื้อเข้าไปในราคาแพงมากครับแต่ว่าติดช่วงโรคระบาดเขาเล่นไม่ได้เลยนะครับจนสุดท้ายทุกวันนี้ก็ระหกระเหินไปนะฮะ อีกคนนึงก็คือโคโรโมนี่ครับโหอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนี่คือเป็นกองหน้าที่คมมากนะครับไปเจิดจรัสใน
Salut les supporters, c'est Randal Kolo Muani, très très fier d'être ici et j'ai très hâte de vous rencontrer au Parc des Princes.
บอลโลกเล่นรอบ ชิงชนะเลิศกับ อาร์เจนตินา เกือบจะยิงประตูชัยได้แล้วติดเซฟ
Ici c'est Paris.
เอมี่มาเนเนส ปารีสแซงต์แชร์แมงควักเงินซื้อกลับไปเพื่อแทนเอ็มบัปเป้นะครับในราคาที่แพงมากระดับ90ล้านยูโรนะครับ สุดท้ายโคโรโมนี่ไปไม่ได้นะครับนั่นคือ2ตัวอย่างของแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งโอมามามุดเนี่ยถามว่าเก่งปีเดียวไหมเขาเก่งฤดูกาลที่2นะครับแต่ว่าเขามีสิ่งที่อาจจะต่างจากกองหน้าพวกอย่างตีโมแวร์เนอร์ที่มาตายในบุนเดสลีกาเพราะว่า มามุดเนี่ยเป็นคนเล่นบอลนิ่งดีมากครับคือเป็นคนที่เล่นฟรีคิกดีเตะมุมได้นะครับเป็นคนที่ลิงก์บอลกับเพื่อนเหมือนแฮร์รี่เคนได้และสิ่งที่ผมเห็นนะครับที่ผมเซอร์ไพรส์เลยคือเขาได้เบอร์7และในเกมที่เจอเชลซีเนี่ย2อย่างที่เขากล้าหาญมากนะครับคือสายตาฮะสายตาเขา ไม่มีความกลัวฟุตบอลลีกอังกฤษแม้แต่นิดเดียวนะครับทุกๆครั้งที่เพื่อนได้บอลเขาวิ่งฉีกแบบฉีกดีมากนะครับเป็นการวิ่งช่องที่ฉลาดมากนะครับแต่แค่เพื่อนอย่างกุโดการอย่างโคสิตยังไม่กล้าจ่ายเพราะยังไม่มั่นใจจ่ายไปอาจจะล้ำหน้าก็ได้นะครับแต่กล้าออกตัววางเท้ายิงดีแถมยิงประตูตรงตะข่ายลูกหนึ่งด้วยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายโดนลิฟต์ด้วย VAR นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออร์ลิงฮาแลนด์จะมีส่วนสำคัญในการช่วย มามูดในการปรับตัวเพราะมาสูตรเดียวกันมาจากบุนเดสลีกาเหมือนกันแล้วก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันฮาแลนด์มาจากดอร์ทมุนด์มามูดมาจากแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งก็เป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นดูแล้ว59ล้านปอนด์น่าจะหายห่วงสื่อมวลชนยกว่าคล้ายฮูเลียนอัลวาเรสมาเติมเต็มสิ่งที่ PEP เองก็ไม่ได้อยากขายแต่ตอนนั้นคือซิเมโอเน่ยกหูหาอัลวาเรสด้วยความเป็นอาร์เจนไทน์ด้วยกันก็เรียบร้อยนะก็ย้ายไปนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับนี่คือคำตอบว่าทำไมถึงเอาคูซานอฟลงสนามเป็นเพราะจอห์นสโตนไม่ฟิตเช่นเดียวกันนาธานอาเก้นั่นเองนะครับทีนี้ครับ พรีเมียร์ลีกนัดต่อไปเนี่ยโอ้โหเป็นเกมสำคัญมากนะครับแต่ต้องผ่านแชมเปี้ยนส์ลีก คืนวันพุธนี้ก่อนนะครับพูดนะครับ5เกมต่อจากนี้ในฟุตบอลลีกเนี่ย ไปเยือนอาร์เซนอล เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิล เล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลออกไปเยือนสเปอร์และออกไปเยือนฟอเรสต์ซึ่ง ติดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบททดสอบสำคัญนะแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องชม แก๊งของเอติฮัดจริงๆนะครับท่านชิคมานซูเนี่ยโห แก้วิกฤตแมนซิตี้ได้เร็วมากนะครับต่อจากนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแม้จะโดนคดีกี่คดีความก็ตามทีนะครับแต่ถ้า PEP อยู่เออร์ลิงฮาแลนด์ต่อ9ปีครึ่งแบบนี้สโมสรไม่ไปไหนแน่ๆยังไงก็กลับมาได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือช่องวงใน ของจากป๊อปวีระพลนะครับช่วงสุดท้ายเมื่อวานช่องหลักของเรานะครับคุยหลังเกมที่มีภาพเอามาให้ดูว่า โอนาน่าที่ออกมา เดินดาสั่งกำแพงให้ยิงยังไงเนี่ยให้ยืนยังไงเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกเคยมีเอมี่มาร์ติเนสทำมาแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับแล้วเรามีปล่อยของสะสมคือนาฬิกา ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเผื่อใครที่มาดูนะครับนาฬิกาแมนยูเนี่ย เหลือตอนนี้เห็นน้องโบบอกหน้าปัดขาวหมดแล้วนะครับน่าจะมี ล่าสุดเลยก็คือหน้าปัดแดงนะครับเป็นโลโก้ปีศาจแดงอยู่ในเรือนเลย 3,999 บาทจากเมกะสโตร์โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับนี่รวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งแล้วใครสนใจนะครับเข้าไปสั่งได้ที่ไลน์นี้นะครับส่วน Digital Watch น่าจะเหลือเดือนหนึ่งนะครับ Digital Watch จะแพงกว่า ควอต300นะครับเป็น 4,299 บาทตั้งนาฬิกาปลุกได้จับเวลา วินาทีออกกำลังกายได้นะครับ 4299 ก็สั่งเข้ามาได้เลยครับประมาณนี้ครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมเห็นข้อความแล้วมีคนบอกอยากดู วงในเรื่องสเปอร์ได้เดี๋ยวรอบหน้ามาจัดให้ฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ